เฮ้ยโยสวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Infest New C นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปยิงบอสซูเปอร์ซอมบี้กันนะครับนะ ไม่รู้ยิงกี่ตัวยิงเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ได้กี่ตัวก็เท่านั้น ก็เดี๋ยวเราจะไปล่ากล่อง Autumn นะครับ เรามาดู rate การ drop กล่อง Autumn ดีกว่านะครับ ว่ามัน drop ยากขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ผมจะยิงบอสในโคโล V หนึ่ง นะครับของ Airport นะครับ มาครับผมก็ผมจะยิงทีละ สามสี่ ตัวนะ ไปเรื่อยๆนะครับนะ นะครับผมรอบอสมา บอสบอสบอสซูเปอร์ซอมบี้หากล่อง Autumn นะครับผม คือผมก็ไม่ได้มาฟาร์มเลยนะไม่รู้ว่าจะได้กี่กล่องนะครับ คลิปนี้ยิงตั้งเป้าไว้สักสามสิบตัวจะถึงไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก็ลากมาทีละสามตัวสี่ตัวนะครับ ยิงไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้กี่ตัวนะ ให้ดูกันเพลินๆนะครับ ส่วน Infestation Survivor Story นะครับ มันเป็นเซิร์ฟใหม่ของ NewZ นะที่เขามาทำเปิดแยก เดี๋ยวเราก็จะไปทำคลิปเหมือนกันนะครับ คนก็พอเยอะอยู่ ไม่ได้เยอะมาก มีไหม ไม่มี drop กล่องเลยแต่ snipe ก็ drop ดีอยู่นะ ก็ยังมี drop เนี่ยครับสองกระบอก ใครอยากหาของง่ายๆก็มาเล่นโหมดนี้นะครับ เป็นโหมด Open World นะครับนะ โอเค ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราดิสลากผียิงบอสใหม่นะครับ มาครับผม โอ้ ผีตบ สัตว์สัตว์เยอะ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 เราจะลากทีละสามตัวไปเรื่อยๆนะครับนะ ก็ปาระเบิดไปด้วยนะครับฆ่าผี อันนี้คือการฟาร์มเงินนะแต่ผมไม่มีพรีเมียมนะครับผม ก็จะได้เงินน้อยหน่อย ผมก็อยู่ในเซิร์ฟ partnership มา ลากบอสมา คลิปนี้จะยิงถึงสามสิบตัวมั้ยเนี่ยสิบห้าตัวก็พอแล้วขี้เกียจ ไม่จะยิงอะไรเยอะแยะ อ่ะยิงไปครับผม ไม่ drop เลยวะ สงสัยจะ drop ยากอยู่นะ ยิงไปหกตัวไม่ drop สักกล่อง ไม่ drop เลยอะ ช่างมันครับผม เอาขึ้นรถทำไม โอเคไม่มีเดี๋ยวเรารีบไปเซิร์ฟต่อไปต่อนะครับ มาครับผมยิงบอสอีกสี่ตัวครับผม บอสสี่ตัว ถ้าสี่ตัวนี้ไม่ drop นะ แล้วยิงอีกชุดหนึ่งไม่ drop นี่พอเลยนะคลิปนี้ ต้องยิงเยอะแล้ว ยิงเยอะมันก็ไม่ drop นะครับนะ drop ยากเหลือเกิน ถ้ายิงสี่ตัวนี้แล้วก็ยิงอีกชุดหนึ่งไม่ drop ก็คือพอนะครับนะ สิบกว่าตัวไม่ drop แต่ถ้า drop ก็จะยิงต่อ โอ้ ยากเย็นเหลือเกิน เฮ้ย เอ ดับเบิลยู มันทำรูปใหม่นี่หว่า โอเค ไม่ drop ครับผม บ้าบอ เอส พี drop โอเค สิบห้า max สองร้อย drop แต่ของไร้สาระ ไป เดี๋ยวเราเออใส่หมวกหน่อยดีอะหมวกไหนเท่วะ หมวก Infinity โอเคครับผม เดี๋ยวเราดิสนะครับ รอบอสเกิดอีกชุดหนึ่ง ถ้าอีกชุดหนึ่งไม่ไม่ drop ก็พอแล้วนะ ยิงแค่นี้แหละ เหนื่อยทำคลิป มา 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 ตอนนี้เราลากมาได้เออสามตัวนะครับนะ หนึ่งสองสามนะครับ สามตัว สามตัว ตอนล่ากได้น้อยนะ เพราะผมไม่มีพรีเมียมนะครับนะ ถ้ามีพรีเมียมนะจะได้กองละสี่แสนห้าแสนนะครับโอ้กระตุกกระตุกกระตุก คอมก็เริ่มจากแล้วนะครับ drop ไม่ drop drop ไม่ drop ไม่ drop พอละเด้อปึ๊บ ไม่ drop ว่ะ วี เอส drop แต่ วี เอส ใน Survivor เนี่ยผมว่าน่าจะมีราคา เดี๋ยวคลิปหน้าจะลงคลิป Survivor นะทำคลิป Survivor บ้าง เรื่อยๆ มีคลิป Survivor ฟาร์มอย่างเงี้ยเดินเล่นๆเปื่อยๆโอเคมันไม่ drop แหละ แต่เราก็ได้ snipe มาเยอะนะครับ โอเค สรุปก็คือ drop ยากนะครับ ถึงขั้นไม่ drop เลยดีอะแต่ snipe นี่เกลื่อนกลาดนะครับ เดี๋ยวก็จะลงคลิป Battle แล้วก็คลิป Survivor นะครับ เอาไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ส่วน Competitive ก็ไม่มีเวลาได้ทำนะ เพราะว่ามันรอนานไม่ได้ทำ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไปละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ นี่ก็ snipe ตามนี้เลยที่ได้มานะครับ